สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่คาลิน จอสคู ซึ่งเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอิสระของโรมาเนีย เตือนว่า NATO ใช้โรมาเนียเป็นประตู่สู่สงคราม โดยมีเป้าหมายเพื่อเปิดการโจมตีครั้งใหญ่ต่อรัสเซีย ในระหว่างรายการ The Sean Ryan Show ที่เผยแพร่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จอสคูและอดีตหน่วยซีลกองทัพเรือสหรัฐอย่างชอนไรอันพูดคุยกันเกี่ยวกับการรัฐประหารในโรมาเนีย และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการเสริมกำลังทหารที่ฐานทัพอากาศที่ใหญ่ที่สุดของ NATO ใกล้กับทะเลดำ ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีรายนี้หยิบยกข้อกังวลเกี่ยวกับการมีอยู่ของ NATO ในโรมาเนียโดยเตือนว่าฐานทัพของ NATO ในโรมาเนียสามารถนำมาใช้เพื่อจุดชนวนสงครามกับรัสเซียได้ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ในโรมาเนียและความจริงที่ว่าไม่มีปฏิกิริยาจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากสหรัฐแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่เพราะถ้าพวกเขาใช้โรมาเนียเป็นประตูสู่สงครามจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป จอชคูบอกเพื่อตอบคำถามว่าโรมาเนียอยู่ท่ามกลางรัฐประหารในขณะนี้พร้อมกับย้ำว่าเราไม่ต้องการสงครามค่ะ ต่อกันที่เรื่องของค่าเงินค่ะที่เอเชียไทม์รายงานว่าการแข็งค่าอย่างรวดเร็วของเงินดอลลาร์สหรัฐหลังชัยชนะของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งผลกระทบรุนแรงต่อค่าเงินในเอเชียโดยเฉพาะเงินหยวนของจีนเงินเยนของญี่ปุ่นรูปีอินเดียและเงินวอนของเกาหลีใต้ที่ร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบหลายปีสร้างความกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อจากการนำเข้าและความท้าทายในการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจและการเงิน ผลกระทบรุนแรงเป็นพิเศษสำหรับเศรษฐกิจเอเชียที่สหรัฐเป็นคู่ค้าสำคัญมาจากการที่สินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะน้ำมันซื้อขายเป็นเงินดอลลาร์ส่งผลให้ต้นทุนนำเข้าพุ่งสูงขึ้นกระทบต่อราคาสินค้าอุปโภคบริโภคและกัดกร่อนกำลังซื้อของประชาชนโดยสถานการณ์ในจีนการอ่อนค่าของเงินหยวนซ้ำเติมแรงกดดันต่อเงินเฟ้อต่อการนำเข้าสินค้าสำคัญเช่นเซมิคอนดักเตอร์และสินค้าเกษตรซึ่งจำเป็นต่อภาคการผลิตและห่วงโซ่อุปทานอาหารขณะที่เกาหลีใต้การอ่อนค่าของเงินวอนไม่เพียงแต่ทำให้ต้นทุนพลังงานและวัตถุดิบนำเข้าสูงขึ้นแต่ยังกระทบกำไรภาคการส่งออกเมื่อต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นลดทอนข้อได้เปรียบจากค่าเงินที่อ่อนค่าลงค่ะ ไปต่อกันที่สถานการณ์ไฟป่าในลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกากันบ้างค่ะ ที่โคเบซี่เลเทอร์โพสต์ในแพลตฟอร์ม X ว่าไฟป่าในลอสแองเจลิส ได้สร้างความเสียหายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ ส่งผลให้บริษัทประกันภัยต้องรับภาระจ่ายค่าสินไหมทดแทน สูงถึง 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าความเสียหายจากไฟป่าแคมป์ไฟในปี 2561 ที่ปรับค่าเงินเฟ้อแล้วถึง60%ด้วยกันค่ะ สถานการณ์รุนแรงขึ้นเมื่อไฟป่าลุกลามครอบคลุมพื้นที่ถึงกว่า 40,000 เอเคอร์ ทำให้ประมาณการความเสียหายรวมพุ่งสูงขึ้นเป็น 3 เท่า ถึง 150,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังตลาดปิดทำการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อหุ้นบริษัทประกันภัย กรณีที่น่าเป็นห่วงคือ Mercury General บริษัทประกันที่มีความเสี่ยงสูง ที่ราคาหุ้นดิ่งลงถึง26.18% ในช่วง 5 วันที่ผ่านมา ทำให้มูลค่าตลาดลดลง เหลือเพียง 2.69 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีแนวโน้มจะลดลงอีก เนื่องจากประมาณการความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา ด้านข้อมูลจาก Lending Tree เปิดเผยว่าบ้านปริมาณ10% ลอสแองเจลิสไม่มีประกัน อีก75%ของเจ้าของบ้าน อาจมีประกันไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมความเสียหายทั้งหมด ซึ่งอาจทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องสูญเสียทรัพย์สินจากเหตุการณ์นี้ค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของการผลิตชิปและเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ ที่ Yahoo News รายงานอ้าง South China Morning Post ระบุว่า TSMC ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดของโลก ตัดความสัมพันธ์กับบริษัท Power Air ในสิงคโปร์ หลังพบว่าชิปของ TSMC ปรากฏในโปรเซสเซอร์ของ AI Huawei ซึ่งอาจละเมิดมาตรการควบคุมการส่งออกของสหรัฐ ตามที่แหล่งข่าวใกล้ชิด เปิดเผยกับ South China Morning Post Power Air เป็นบริษัทรายที่ 2 ที่ถูกระบุว่าอาจเกี่ยวข้องกับกรณีของหัวเว่ยต่อจาก SoftGo ซึ่งเป็นบริษัทออกแบบชิปในจีน ที่ TSMC ระงับการจัดส่งสินค้าเมื่อปีที่แล้ว หลังพบว่าชิปที่สั่งซื้อตรงกับชิปในระบบ Ascend 910B ของหัวเว่ย ส่วน Power Air ซึ่งจดทะเบียนในสิงคโปร์เมื่อเดือนกันยายนปี 2023 ไม่มีเว็บไซต์หรือข้อมูลติดต่ออย่างเป็นทางการ ขณะที่ TSMC และหัวเว่ยไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่รัสเซียยูเครนค่ะ ที่ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติคนใหม่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ผู้นำสหรัฐอย่างไมค์วอลซ์ได้เปิดเผยถึงแผนการเจรจายุติสงครามรัสเซียยูเครน โดยคาดว่าจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคู่ขัดแย้งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ระหว่างการให้สัมภาษณ์รายการ This Week ทางสถานีโทรทัศน์ ABC เมื่อวานนี้วอลซ์ระบุว่าจากมุมมองของประธานาธิบดีทรัมป์การจะบรรลุข้อตกลงใดๆจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์และการเจรจากับอีกฝ่าย ซึ่งเราจะสร้างความสัมพันธ์นั้นให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนภายในเดือนต่อๆไป ก่อนหน้านี้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทรัมป์ได้กล่าวว่ากำลังมีการจัดเตรียมการประชุมกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย พร้อมย้ำว่าจำเป็นต้องยุติความยุ่งเหยิงนองเลือดครั้งนี้ให้ได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ว่าจะเชิญประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนเข้าร่วมหรือไม่ วอลซ์ตอบว่ายังอยู่ระหว่างการกำหนดกรอบการเจรจาค่ะ ทางด้านคีธ เคลล็อกพลโทเกษียณอายุราชการ ผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นทูตสันติภาพพิเศษ ได้กำหนดกรอบเวลา100 วันสำหรับการยุติสงคราม ต่างจากที่ทรัมป์เคยกล่าวระหว่างการหาเสียง ว่าจะสามารถยุติสงครามได้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัย รายงานค่ะ